สวัสดีครับแฟนมวยครับมาดูคู่นี้ครับ โอ้ จอมทองสไตรเกอร์ยิมครับมวยจากจังหวัดยโสธรครับ พบกับมาร์คสตาร์จากสเปนครับ คู่นี้ก็ ชกกันที่พิกัด150 ปอนด์ครับแฟนมวยครับ ก็จอมทองนี่ก็ สวมขอบนวมสีแดงครับกางเกงสีดำคาดแดงครับ ส่วนมาร์คดาร์นี่ก็กางเกงขาวคาดแดงครับขอบนวมสีน้ำเงินครับ
ประวัติของจอมทองนะครับผมก็เคยชนะน้องอู๋ไปนะครับผม
นี่ฮะ จะนำแข้งขวาครับมาร์คดัต จอมทองนี่ก็ หาจังหวะหาเหลี่ยมเข้าครับ เพราะว่า มาร์คดานนี่ก็เป็นมวยที่ค่อนข้างสูงครับเอ้า กองก้นเห็นอย่างนอ กองก้นแบบนี้ไม่ดีนะครับ ระวังจะหงายทวนนะครับ แข้งซ้าย หมัดขวาซ้าย นี่แข้งขวาครับมาร์คดัต จอมทองเอ้า ระวังศอกครับ โอ้ จังหวะเมื่อกี้ครับได้เสียกันอยู่นะครับ ซ้าย มาร์คดาร์เย็บซ้ายครับ เย็บซ้ายขวาซ้าย โอ้ โอ้ แลกกันคนละแข้งครับ ซ้ายไม่โดนครับ ศอกไม่โดนครับ หักเหลี่ยมวงในกันกรรมการแยกออกมาลุยกันใหม่ครับซ้าย เกาะได้ครับ หลุดครับ ช่วงซ้ายโอ้ ตายแล้วแบบนี้ โอ้หมดยกที่หนึ่งครับแฟนมวยครับ มาดูคะแนนในยกที่หนึ่งครับระหว่าง นี่ครับกรรมการก็3คะแนน3เสียงครับ ก็มาร์คดัสก็ยังเป็นฝ่ายคะแนนนำอยู่นะครับ10-9ครับแฟนมวยครับมาต่อกันที่ยกที่2แล้วครับ ก็จอมทองนี่ก็ จะต้องทำการบ้านแล้วครับในยกนี้ซ้าย จอมทองยัง จอมทองนี่ก็ระวังนะครับเข้าสีซัวไม่ได้นะครับโอ้ยเกือบโดนไปแล้วครับจอมทอง ก่อนสิ้นยกสุดท้ายเมื่อกี้ก็ โดนหมัดไปแล้วนะครับ เกือบหลับแต่ก็ ระฆังช่วยแล้วครับ มาถึงตรงนี้ก็ต้องมีสมาธิหน่อยครับจอมทอง หมัดซ้าย ถีบ มาร์คดาร์ก็ ยังนิ่งรอส่วนแล้วครับจังหวะสอง เขาได้เปรียบเรื่องของความสูงครับ นี่ โอ้ยโดนอีกแล้วครับ เกาะไม่ติดครับ ซ้าย ขวา โอ้ยศอกอีกแล้วศอกอีกแล้วครับ กรรมการบอกปล่อยนะครับปล่อย ไม่ดีครับ จอมทองแบบนี้ไม่ดีครับ นี่มาร์คดัสเข้าครับ ด้วยที่แบบช่วงยาวกว่าครับ ซ้าย ตอนนี้อาวุธเริ่มไม่ถึง มาร์คดัสแล้วครับ นี่ มาร์คดัสรอสวนอย่างเดียวครับ จอมทอง นี่ ต้องระวังนะครับจอมทองแบบนี้ไม่ดีแน่ครับ มาครับ ช่วงท้ายของยกที่2ครับ หมดยกที่2ครับแฟนมวยครับ คะแนนในยกที่2ครับแฟนมวยครับก็ ยัง9-10ครับคะแนนรวมก็18-20ทั้ง3เสียงครับแฟนมวยครับมาร์คดัสยังนำครับ มาต่อในยกที่3ครับแฟนมวยครับนี่ยก3สวยๆแบบนี้โอ้ยไม่ใช่ครับยก3ที่แบบน่าตื่นเต้นแบบนี้ครับแฟนมวยครับ ซ้าย เงย สำหรับจอมทอง ซ้ายขวาศอก สำหรับจอมทองนี่ต้องมีนับต้องมีน็อกนะครับถึงจะชนะได้ครับ เป็นแบบนี้ไม่ดีแล้วครับ โอ้ โดนแต่จังหวะสองเขาตลอดเลยครับจอมทอง พอพลาดจังหวะแรกนะครับ มาร์คดัสนี่ก็จะตามด้วยจังหวะสองต่อเนื่องตลอดเลยครับ นี่ มา จอมทองสับด้วยศอกซ้ายครับ แข้งซ้าย โดนถีบสกัดออกไปครับ หมัดซ้ายขวาครับ อุ้ย เข่าขวา กรรมการบอกปล่อย นี่อุ้ย อุ้ย แลกแล้วครับตอนนี้ กรรมการแยกออกมา ครับ จอมทองโอ้ย ซ้ายขวายังไม่เข้าเป้าครับจอมทอง หมดยกที่3ครับแฟนมวยครับเดี๋ยวเราไปรอ กรรมการ ตัดสินอย่างเป็นทางการครับแฟนมวยครับ น้ำเงินครับมาร์คดัสมวยจากสเปนครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนไป ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับแฟนมวยครับพบกันใหม่ คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ